เอาล่ะก็สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Physics Meerkat นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์การเขียนแอนิเมชันในฟิสิกส์ด้วยภาษา Python เนาะวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ set up ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน ก็คือก่อนที่จะลงเนื้อหา มันเขียนโปรแกรมใช่ปะมันก็ต้องลงโปรแกรมต่างๆเนาะซึ่งมีหลายตัวเลยในวันนี้ที่เราจะดูกัน ตัวแรกที่เราต้องติดตั้งก็คือตัวภาษา Python เองเนาะซึ่งแพ็กเกจที่เราจะใช้คือแพ็กเกจของ Anaconda ให้เราไปที่นี่เนาะ anaconda.com หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้ว่า Anaconda Python มันก็จะเจอเว็บนี้ แล้วเราก็ดาวน์โหลดลงมาเลย ได้นะ ดาวน์โหลดเก็บไว้แล้ว 1 ตัวโอเคนะ Anaconda Python ตัวที่ 2 ก็คือตัว Text Editor Text Editor เนี่ยก็คือตัวที่แบบเราไว้พิมพ์โค้ดจริงๆลงไปเนาะ จริงๆมันใช้ได้หลายตัวเลย แต่ตัวที่ผมใช้คือตัวนี้ Visual Studio Code ก็คือไปที่หน้าเว็บนี้เลย หรือไม่ก็พิมพ์ใน Google ว่า Visual Code Studio ก็ได้ แล้วมันก็จะขึ้นมาเนาะ เราก็ไปดาวน์โหลดสำหรับ Windows ลงมา แล้วก็เก็บไฟล์ไว้ เอาล่ะ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดพวกนี้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะมีไฟล์ต่างๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ที่เราดาวน์โหลดมาจะมี 2 ตัวเนาะ ก็คือตัว Anaconda กับตัว Visual Code Studio ได้ไหม อันดับแรกเราติดตั้ง Anaconda ก่อน ก็คือ run admin แบบนี้ไปเลย โอเค ในการติดตั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ ถ้าเราไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเขาเรียกอะไร รายละเอียดขนาดนั้นว่าลงแบบ local ไหมจำกัด user ใช้ไหมอะไรแบบนี้ ให้เป็นตัวพื้นฐานของ Windows ไหมอะไรแบบนี้ ก็คือคลิก next ไปเรื่อยๆได้เลย ไม่ต้องอ่านก็ได้เนาะ แต่ก็แนะนำให้อ่านไว้ว่าแต่ละ step มันทำอะไรบ้าง โอเค ขั้นนี้ก็จะแบบว่าให้มันเป็นมีสิทธิ์แอดมินแล้วกันให้ใช้ได้สำหรับทุกคน ซึ่งจริงๆสำหรับคนใช้คอมคนเดียวมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเนาะ อันนี้ที่เก็บก็แนะนำให้เป็น default มันนั่นแหละจะได้หาง่ายดี โอเค ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือเวลามันมาถึงหน้าเนี้ย ต้องมั่นใจนะว่าบรรทัดนี้มันติดอยู่ ก็คือเห็นปะ register Anaconda as Python System Python ก็คือเอาไอ้แพ็กเกจ Anaconda 3 Python ที่มันติดตั้งเนี่ยให้เป็นของระบบให้ระบบสามารถใช้ได้ ก็คือ make sure นะว่าอันนี้มันติ๊กอยู่ ถ้าไม่ติ๊กมันจะเป็นสีแดงเห็นปะเอาล่ะ ตอนนี้โปรแกรมก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ หน้าตาแบบนี้ โอเค ก็ไม่ต้องไปเปิดมันโอเคปะทีนี้เราลอง test กันหน่อยว่าโปรแกรมที่เราลงไปมันใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ก็คือเข้ามาที่ฟังก์ชัน search ข้างล่างแล้วพิมพ์ Anaconda ก็ได้ ถ้าลงเสร็จเรียบร้อยแล้วมันน่าจะขึ้นหน้าต่างพวกนี้มา 3 ตัวหลักๆเนาะ Navigator PowerShell แล้วก็ Prompt มันได้เนาะ โอเค นั่นคือลงเรียบร้อยแล้ว โอเค แนะนำให้ restart คอมรอบหนึ่งก่อนเนาะ แล้วค่อยลงโปรแกรมตัวถัดไป เอาละตัวถัดมาก็คือตัวที่ 2 ก็คือตัว Text Editor ของเรา ทีนี้ก็คือที่เราโหลดมาใช่ปะ VS Code Studio ตัวนี้เนาะ เราก็ติดตั้งไปเลย โอเค อันดับแรกก็ยอมรับเงื่อนไขเขาเนาะ แล้วก็แนะนำให้ลงเป็นที่เขา set default ไว้แล้วว่าลงที่ไหน โอเค directory default มัน แล้วก็สร้าง desktop icon ด้วย โอเค มาสุดท้ายก็อย่าลืมนะ มีตัวนี้ ก็คือ add to path หมายความว่าให้มันเป็น path สำหรับเขาเรียกอะไร ให้คอมพิวเตอร์มันรู้ว่าเราจะใช้โปรแกรมนี้เป็นหลักได้เนาะ โอเค โปรแกรมนี้ใช้เวลาลงไม่นานเนาะ เสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเปิดมัน โอเค ทีนี้เราลองเปิดมันดูหน่อย เวลาเปิดก็มาตรงนี้ แล้วก็ run VS Code ได้นะ คลิกขวา run admin ตอนแรกมันก็ให้เลือก color theme ก่อนถูกปะก็ใช้ไหนก็ได้แหละ เหมือนกันไม่มีปัญหา โอเค ทีนี้เวลาใช้งานอะโปรแกรมนี้ไปเป็นตัว text editor ก็คือเป็นโปรแกรมที่แบบเวลาเราเขียนโค้ดเราก็ต้องเขียนที่ไหนสักที่หนึ่งถูกปะต้องพิมพ์ใส่ลงไปที่ไหนสักที่หนึ่งเราก็ไปพิมพ์ใส่โปรแกรมนี้แหละได้เนาะ เวลาทำก็คือที่หน้า desktop ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา โฟลเดอร์ที่เราอยากเก็บไฟล์ที่เราเขียนโปรแกรมตรงนี้ไว้เนาะ หรือจะสร้างที่อื่นก็ได้นะไม่มีปัญหา นี่ผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อ test แล้วกัน test run ได้นะ เสร็จแล้วที่หน้าโปรแกรม Visual Code Studio เนี่ยมาที่ไฟล์ได้เนาะ Open Folder แล้วก็ navigate ไปหาตรงนั้นเลย ก็คือไอ้โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน เราก็ชี้ไปที่ตรงนั้นได้เนาะ ในที่นี้มันอยู่ที่ test run เห็นไหม ก็มาเลือกตรงนี้ เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าโฟลเดอร์ test run แล้วเห็นปะได้นะ มันก็จะหน้าตาแบบนี้ถูกปะทีนี้ถ้าเราสร้างไฟล์ new file ขึ้นมา เราสร้างแบบไฟล์หนึ่ง doc.py แบบนี้เนาะ สมมุติสร้างขึ้นมามันก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ถูกปะทีนี้เราลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้ มันก็จะมีไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้ขึ้นมาเห็นไหม doc แล้วนามสกุลเป็น .py ก็คือเป็น Python source file ได้นะ แต่แล้วเราก็เขียนโค้ดลงไปในนี้ได้เลยโอเค ทีเนี้ยขั้นแรกก็คือให้พิมพ์บรรทัดนี้ก่อน import numpy as np ถ้าเราลง Anaconda เรียบร้อยแล้ว มันจะมีแพ็กเกจตัวนี้ขึ้นมาอัตโนมัติได้เนาะ ตัวหนังสือมันน่าจะเป็นสีแบบนี้ ได้ปะทีเนี้ยเวลาเราพิมพ์ปุ๊บ มันไม่รู้ใช่ป่ะว่าเป็นภาษา Python ได้นะ ไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้ให้เราสร้างเป็นอะไรก็ได้ นามสกุลเป็น .py มันจะรู้เองอัตโนมัติว่ามันคือภาษา Python ตรงที่นามสกุลมัน .py ได้นะ พอมันเป็นนามสกุล Python ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้มาข้างล่างเห็นปะมัน recommend ให้ติดตั้ง extension ตัวหนึ่งเป็นของภาษา Python โดยเฉพาะ ก็คือกดติดตั้งไปเลย ได้นะ แล้วมันก็จะรอตรงนี้นิดนึงนะ มันขึ้นว่ากำลังติดตั้งอยู่เห็นไหม โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือมันจะขึ้นหน้านี้แล้ว ให้ปิดการใช้งานลบการติดตั้งได้เนาะ แล้วก็กลับมาที่ไฟล์ของเราต้นฉบับเราเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้มันลงมาหน้านี้ใช่ป่ะ extension ก็คือกลับไปที่หน้าแรกหน้าไฟล์อยู่ข้างบนนี้เนาะ ดูทางซ้ายนี่นะ กลับไปที่หน้าไฟล์ของเรา โอเค ทีเนี้ยเวลาเรากด run ก็คือใช้คำสั่ง run แบบนี้เนาะ run without debug เลยก็ได้ Ctrl F5 Ctrl S save ก่อน แล้วก็ Ctrl F5 run ทีนี้เวลาเรา run ปุ๊บมันจะยังไม่ run ให้เราถูกป่ะ เห็นป่ะ Ctrl F5 ปุ๊บไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงไหม ก็คือโปรแกรมนี้มันเป็น text editor หมายความว่าเราสามารถเขียนโค้ดลงไปได้ แต่ว่าพอเราเขียนโค้ดลงไปปุ๊บอะมันยังไม่รู้ว่าเราใช้ภาษาอะไรในการเขียนถูกป่ะ เราก็ต้องบอกมันก่อนว่าเราใช้ภาษา Python พอใช้ภาษา Python เสร็จ มันก็ต้องเลือกว่าใช้ Python ตัวไหนที่เราติดตั้งถูกไหม ในที่นี้เราอยากใช้ Python ของ Anaconda ที่เราติดตั้งเมื่อกี้เห็นป่ะ ดูข้างล่างตัวนี้เห็นป่ะ ข้างล่าง มันจะมีสีส้มๆตัวนี้ขึ้นเนาะ มันบอกให้เลือก interpreter ก็คือตัวแปลภาษาของเรา พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ถูกป่ะ โอเค ทีเนี้ยถ้าเราติดตั้ง Anaconda มาก่อนแล้วถูกป่ะ มันจะมีอันนี้ขึ้นมาให้เลยเห็นไหม Python เวอร์ชัน3.11.4 ได้ไหม แล้วที่เก็บมันอยู่ที่ C Program Data Anaconda 3 Python ก็คืออันนี้แหละคือตัวที่เราต้องเลือก คือเราลงผ่าน Python เราลง Python ผ่าน Anaconda ถูกปะมันจะอยู่ใน Anaconda เห็นไหม ก็คือเลือกอันนี้เนาะ Conda ปุ๊บ โปรแกรมก็จะเรียบร้อยแล้วเนาะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวแปลภาษา ทีนี้ถ้าเรากด Ctrl F5 อีกทีหนึ่งมันจะรันได้ไม่มีปัญหา ลอง x เท่ากับ 1 แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ print วงเล็บ x โอเค เอาละทีนี้พอเราเขียนโค้ดตัวนี้ได้แล้วใช่ปะเราก็ลองรันดูเนาะว่ามัน work หรือเปล่า ก็คือกดที่เครื่องหมายตัวนี้ หรือ Ctrl F5 ก็ได้ มันก็จะขึ้นอะไรมาแบบนี้เนาะ เราบอกให้ x เท่ากับ 1 แล้วเราก็บอกว่า print x มันก็จะมีบรรทัดเลข1ขึ้นมาตัวนี้เห็นปะก็แปลว่ามัน work โอเคเนาะ นั่นคือ 2 โปรแกรมพื้นฐานเนาะ ก็คือตัวแรกเป็นแพ็กเกจของ Python ทั้งหมดเลย Anaconda ตัวที่ 2 คือ Text Editor VS Code Studio ที่เราใช้เขียนโค้ดลงไป โอเค step ถัดมาก็คือเราต้องลงโปรแกรมที่ชื่อช็อกโกแลตเนาะ Chocolatey อ่านแบบนี้ก็ได้ช็อกโกแลตดีกว่า โอเค ก็ให้เราพิมพ์คำนี้เนาะ Chocolatey Python แบบนี้คำนี้ แล้วก็ Python ลงไป มันน่าจะเจอลิงก์แรกเลยแหละ ให้เข้ามาที่เว็บนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าต่างตัวนี้ install ทางขวามือบนขวาเห็นปะไปที่หน้านี้เนาะ โอเค พอเรามาที่หน้าไอโปรแกรม Chocolatey ตัวนี้แล้วใช่ปะให้เราหาคำสั่งนี้เนาะ ตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างเห็นปะวิธีการติดตั้งแล้วก็จะเป็นตัวโค้ดเต็มไปหมดเลย ให้เรา copy ตัวโค้ดนี้กดหลาย ๆ ครั้งเนาะ เสร็จแล้วเรามาที่หน้า Anaconda ของเรา แล้วเราดูที่ตัวนี้นะ Anaconda PowerShell Prompt ตัวนี้เห็นปะ Anaconda PowerShell Prompt ระวังนะไม่ใช่ตัวบนนะ ตัวล่าง Anaconda PowerShell Prompt ถ้าเราคลิกขวา Run Admin พอเรา run เสร็จแล้วใช่ปะเราแป๊บนึงเนาะให้มันขึ้นอะไรก่อน แล้วก็เอาโค้ดที่เราใส่เมื่อกี้มา copy วางไว้เลย ได้ไหม ถ้าเราลบ โอเค เมื่อกี้เร็วไปนิดนึงเนาะโทษที ก็คือเราต้องรอก่อนให้มันขึ้นอันนี้ขึ้นมาเห็นปะพอเราขึ้นอันนี้เสร็จแล้วเราก็กด Ctrl V วางตัวที่เราก๊อปเมื่อกี้ไว้ ได้นะ แล้วก็รันมัน รอแป๊บนึงเนาะน่าจะอันนี้ไม่ต้องตกใจมากถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้น มันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยบอกว่ามันทำอะไรอยู่ ทีนี้ระหว่างที่เรารอพูดกันนิดหนึ่งก็คือเราลงไอ้ Chocolatey หรือช็อกโกแลตเนี่ยไว้ทำไมเนาะก็คือมันเป็นตัว Package Manager อีกตัวหนึ่งก็คือเวลาเราติดตั้งโปรแกรมอะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวไปดึงว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ที่เราสนใจจริงๆก็คือ library ที่ชื่อ Manim หรือ Manim CE Manim แบบ Community Edition ทีนี้เวลาเราจะลง Manim อ่ะมันต้องใช้แพ็กเกจอื่นคู่กันหลายตัวที่ต้องมีได้ไหม เพราะงั้นเวลาเราลงปุ๊บเราก็ต้องลงนู่นลงนี่เป็นสิบสิบอันเลยอะไรแบบนี้ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก แล้วก็ถ้าลืมลงตัวหนึ่งโปรแกรมมันจะไม่ work เลยถูกปะ library นั้นมันก็จะไม่ work เลย ที่เราลง Chocolatey ก็คือแบบ มันดีก็คือมันใช้คำสั่งเดียว install manim ce เสร็จแล้วมันจะไปดึงทุกอย่างที่มันต้องการมาให้เองอัตโนมัติ เพราะงั้นเราเสียเวลาเล่นกับมันนิดนึงโอเคเนาะ แล้วมันทำครั้งเดียวครั้งแรกมันจะได้แบบไม่เขาเรียกอะไรไม่เสียเวลามาก ทีนี้ก็รอเนาะให้มันติดตั้งอยู่ โอเค เสร็จแล้วมันจะดูเหมือนค้างอยู่ที่หน้าหนึ่งเนาะบรรทัดนี้ก็คือบรรทัดที่มัน extracting ก็คือมันกำลังแตกไฟล์อยู่ อาจจะต้องกด enter อะไรทีนึงก่อน โอเค กด enter เสร็จแล้วมันจะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยได้ปะ พอวิธีที่เราเช็คก็คือว่ามันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วยังอ่ะ มันจะขึ้นอะไรแบบนี้มา เห็นปะแล้วมันจะมีตัวพวกนี้กระพริบอยู่ตัวหนึ่งได้เนาะ ให้เราพิมพ์คำว่า choco ลงไป choco ถ้ามันลงเรียบร้อยมันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เนาะ ก็คือเสร็จติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำให้restart ทีหนึ่งก็คือปิด PowerShell prompt ไปก่อนรอบหนึ่ง ได้ไหมเสร็จแล้วพิมพ์ Anaconda ใหม่ นะโทษทีพิมพ์ผิด Anaconda เสร็จแล้วมาที่ Anaconda PowerShell prompt ตัวเดิมคลิกขวา Run Admin เนาะ สุดท้ายคือเราจะติดตั้ง Manim กัน ก็คือตัว library หลักที่เราทำ animation แล้วแหละ ให้เราพิมพ์ choco เว้นวรรค install แล้วก็เว้นวรรค manim ce แบบนี้เนาะ manim manim แล้วก็ ce แล้วก็รอ เอาล่ะ ถึงเวลาสักพักหนึ่งมันจะมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ก็คือมันต้องถามความเห็นชอบของเราให้เรายืนยันก่อน โอเค ก็ไม่มีอะไรเห็นด้วยนั่นแหละ กด Y ถ้าเห็นด้วยเนาะ แล้วก็กด A ถ้าอยากพิมพ์ทีเดียว ก็อยากพิมพ์ทีเดียวไม่อยากตอบคำถามเรื่อยๆใช่ไหมกด A แล้วก็ enter ไปเลย yes to all เอาล่ะถ้าเสร็จแล้วมันน่าจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เนาะพอขึ้นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บก็คือมีข้างล่างกระพริบให้แล้วเห็นปะ แล้วก็กลับมาที่คำสั่งเดิมก็คือตัวนี้ <coughs> อยู่ที่ base แล้ว เราลองเรียกชื่อมันดู Manim แล้วดูมันว่าอะไรเนาะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นสีแดงถูกปะซึ่งเราจะแบบตกใจว่าเฮ้ยเราลงแล้วทำไมมันไม่เสร็จหรือเปล่า ไม่เป็นไรเนาะมันต้อง restart ทีหนึ่งก็คือปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดใหม่ โอเค เวลาเช็คก็มาที่ตรงนี้เนาะ เปิดโปรแกรม Anaconda ขึ้นมาใหม่ อย่าลืมนะ Anaconda PowerShell นะ ไม่ใช่ Anaconda Prompt เฉยๆโอเค แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า Manim CE ชื่อของมัน โอเค ลองเรียกชื่อมันดูก่อน Manim CE แล้วก็ดูมัน work หรือเปล่า ถ้ามัน work มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ออกมาเนาะ ก็คืออะไรแปลกๆ แต่ไม่สำคัญ สำคัญก็คือบรรทัดนี้ มันจะบอกว่าของเราใช้คือเป็น Manim Community Edition เวอร์ชัน0.17.3 ได้เนาะ แล้วเราก็ลองไปเช็คหน้าเว็บมันดูว่านี่คือเวอร์ชันล่าสุดหรือยัง แต่ถ้าเราเพิ่งลงใหม่ๆ มันก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้ว ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายสุดท้ายแบบจริงๆ ก็คือเวลาเราเขียนแอนิเมชันอะไรพวกนี้เราใช้ใน math กับฟิสิกส์เป็นหลักถูกปะซึ่งมันก็ต้องใช้สัญลักษณ์พิเศษในทางคณิตศาสตร์เยอะถูกปะมิว lambda พายอะไรแบบนี้เลขยกกำลังสมการอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมี LaTeX เนาะมาใช้ภาษา LaTeX เป็นหลักเพื่อเขียนตัวหนังสือพวกนั้นออกมา ตัวหนังสือปกติมันไม่ได้ถูกปะ ก็ให้เรามาที่ Google เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า MikTeX เข้าไป MIKTEX แบบนี้เนาะแล้วก็ติดตั้ง ดาวน์โหลด ติดตั้งเนาะแต่แล้วสำหรับ Windows ก็จะเป็นตัวนี้ Portable ไม่ต้อง Portable ก็ได้เนาะตัวธรรมดาเต็มๆไปเลยก็ได้ ใช้เวลาแป๊บเดียว MikTeX มันไม่ไฟล์ไม่ใหญ่มาก เอาล่ะ พอเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วตัวติดตั้งมันจะเป็นแบบนี้เนาะสีส้มน้ำเงินตัวนี้ เหลืองน้ำเงินตัวนี้ตาไม่ค่อยดี แล้วก็คลิกขวา Run Admin เหมือนเดิม แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลย ยอมรับเงื่อนไขมัน next ทีนี้ค่อยๆนิดนึงเนาะ มันจะมีบาง step ที่แบบต้องระวังนิดนึง all user ยอมรับขนาดประมาณ A4 แล้วก็ตรงนี้เนาะ ถ้ามีแพ็กเกจตัวไหนที่ไม่มีให้ติดตั้งไปเลยหรือเปล่า default มันจะอยู่ที่ให้ถามก่อนถูกปะให้เราเปลี่ยนเนาะเป็นติดตั้งไปเลย เพราะว่าเวลาเราเรียกใช้มานี่มันจะมีแพ็กเกจแปลกๆของมันเต็มไปหมดเลยถูกปะเสร็จแล้วมันต้องกดทีละครั้งทีละครั้งยืนยัน ตอนเราเขียนโปรแกรมปุ๊บโปรแกรมมันจะไม่ run เพราะมันจะติดไอ LaTeX ตัวนี้แหละ ว่ามันต้องขอติดตั้งแพ็กเกจพิเศษก่อนทุกครั้งได้เนาะซึ่งเราบอกว่าให้มันติดตั้งไปเลย หมายความว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมใน Python เมื่อไหร่ปุ๊บทำแอนิเมชันแล้วเราต้องการเขียนสมการแล้วมันต้องใช้แพ็กเกจพิเศษปุ๊บมันจะติดตั้งทันทีโดยอัตโนมัติตอนนั้นเลยได้ไหม โอเคระวังนิดนึงเนาะ step นี้ โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ ลองหา Update เลย ทีวีมองออก ทีนี้โปรไอตัว MikTeX เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนิดนึงก็คือเวลาโหลดแล้วบางทีมันไม่อัปเดตไอแพ็กเกจปัจจุบันให้เราจนครบเนาะ ก็เวลาติดตั้งเสร็จแล้วให้มาหาแพ็กเกจมันก็คือ MikTeX โปรแกรมมันใช่ไหม Run admin MikTeX control ตัวนี้ console โทษที ก็บอกว่ามันรันอยู่แล้วแต่มันรันอยู่ตรงไหน ตัวนี้ โอเค มันรันอยู่แล้ว ได้เนาะ โอเค ในหน้าต่างเนี้ยให้มาที่อัปเดตเนาะ หาอัปเดต เห็นปะมันมีอัปเดต 105 ตัว โอเค มันแปลกนิดนึง เราเพิ่งโหลดจากหน้าเว็บมันมาเลยถูกปะทำไมมันถึงมีอัปเดตอีก ก็เช็ค for update อีกทีนึงเนาะ ตรวจว่ามีอัปเดตอะไรใหม่ไหม เพื่อความชัวร์โอเคปะบางทีมันไม่ work เพราะว่ามันอัปเดตเยอะนี่แหละไอตัว MiKTeX ปัญหามันเป็นอย่างนี้แหละ บอกไว้นิดนึงก็คือเวลาเขียนโปรแกรม Manim ทำแอนิเมชันตัวนี้หนึ่งในตัวที่ช้าที่สุดก็คือการติดต่อกับแพ็กเกจภายนอก ก็คือเวลาเราเขียนโปรแกรมอะแล้วเราเขียนข้อความสมการเยอะ และตัวเลขในสมการเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เราอัปเดตอะไรสักอย่างในโปรแกรม ประมาณ 60 ครั้งต่อวิอย่างเงี้ยถ้าเรา run 60 เฟรมถูกปะตัวนั้นแหละจะเป็นตัวที่ทำให้ช้าที่สุดเลยโอเคเนาะก็คือไอ้ MiKTeX ตัวนี้แหละตัวปัญหาตัวที่ทำให้โปรแกรมมันรันช้ามากเนาะอัปเดตไปเลยเห็นปะ ระวังไว้นิดนึงเนาะเพราะงั้นเวลาเขียนโปรแกรมใน Manim ก็อย่าให้มี LaTeX ข้อความที่เป็น LaTeX แล้วเปลี่ยนบ่อยๆ เยอะ เพราะมันต้องเขียนใหม่ทุกครั้ง ได้ปะถ้าเป็นข้อความที่เราต้องการให้เปลี่ยนแบบก็ใช้ตัวเลขธรรมดาเอาไม่ต้องเป็นตัวเลขแบบ LaTeX ก็ได้ โอเค ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ออกมาก็โอเคไปปิด แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์เนาะ MiKTeX console run admin admin mode แล้วก็หาอัปเดต น่าจะไม่มีแล้วเนาะเพราะเราเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้ ถ้ามีก็คือแปลกมากแล้วแหละ แต่เพื่อความชัวร์ก่อน เอาล่ะ ทีนี้ทุกอย่างก็สมบูรณ์แล้วเนาะ ก็ถ้าเราลงโปรแกรมตามนี้ครบทุกอย่าง มันก็จะพร้อมใช้งานแล้ว อย่าลืมเนาะ ขั้นตอนของเราก็จะเป็นลง Anaconda Python ก่อนถูกปะเสร็จแล้วเราก็ลง VS Code Studio ได้ไหมเสร็จแล้วเราก็ติดตั้ง Chocolatey หรือช็อกโกแลตได้ไหมเสร็จแล้วเราเอาช็อกโกแลตตัวนั้นไปติดตั้ง Manim CE ให้เรียบร้อย ผ่าน Command Prompt เนาะ CMD โอเค เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดตั้งไอ้ LaTeX library ของเราก็คือไอ้ตัว MiKTeX ตัวนี้ ทุกอย่างก็จะน่าจะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็น่าจะพร้อมใช้งาน โอเค ไว้พบกันในคอร์สครับผม สวัสดีครับ